แจ้งจากหน่วยบก.ถึงแมวเซาและ
ว่า
มานี่ดิขึ้นมาดิ
หมาในเปลี่ยนให้
ขึ้นมาขึ้นมา
ตั้งขบวนรูปการเดิน
แล้วผมไป drop ไหน
ไม่เดี๋ยวขี่เข้าไปปุ๊บ
แถวเป็นหน้ากระดานด้วยเปลี่ยน
เหมือนขี่ผ่านอ่ะดูดิมันจะหยุดซ่อนตัวกันไหมอะไรเงี้ย
รับทราบ
พี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเป็นสิบเลยไอ้
คลื่นความร้อน จำนวนหนึ่ง
ซ้ายหรือขวา
ทิศ W
ข้างหน้าเป็นสิบเลยพี่
เปลี่ยน
ไหนอะ
ไม่ค่อยข้างหน้าครับพี่เพดอเป็นสิบเลย
ทราบ
เจอรถทางด้านหน้าของคุณด้วยเปลี่ยน
เออ
ระมัดระวังในการเดินเท้าด้วย
เขาน่าจะยิงสวนนะพี่นี่ไงกูว่าแล้ว
แจ้งจาก ก็หมาในนะครับตอนนี้มีทหารเต็นท์กระชากหนึ่งนายนะครับผม
พี่มันไม่ดีแล้วพี่มันไม่ดี
แจ้งบกครับตอนนี้แมวสาวประทานแล้วตอนนี้แมวสาวประทานแล้ว
สั่งมหาโจรดิ ก็เลยจัดการสักหน่อย
ผมใช้กระสุนยางหรือกระสุนยิงก็ยิงไม่เข้าเลย
แม่งเอ้ยกูปะทะกันหันมาอีกที Eddy เพนแนบกูไปแล้ว
อยู่ในพุ่มข้างหน้าพี่ไงอยู่ในพุ่มข้างหน้าพี่ไม่เคยทิ้งหรอก
ถอยมาถอยมา
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
พุ่มข้างหน้าห่าอะไรห่างไปกิโล